สวัสดีค่ะ พบกับช่องรถสวยเพชรยนต์วันนี้อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ แลกรับเข้านะคะ บางคันยังไม่ได้ปรับและบางคันเนี่ยยังไม่ได้ลงจอดติดจองแล้ว ต้องขออภัยติดเข้าไปในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวรีวิวกับลานนี้เลยค่ะ โซนช่างด้านในนะคะ เตรียมปรับสภาพ รถบางคันเข้ามาก็สวยตั้งแต่แรกเห็นแบบ first impression ก็ประทับใจแล้วค่ะ รถที่นี่คัดเกรด A ด้วย คิว ซี มา สาม รอบโดยทีมงานมืออาชีพจัดซื้อของเรานะคะ จัดหาเข้ามาและเร่งเติมสต็อกบอกเลยว่าแน่นมาก เทรลเลอร์มาลงจอด สี่ห้า คันเมื่อเช้ามาเป็นเฉพาะตัว Vios มาสต็อกเติมใหม่นะ สิบแปด คันเลยค่ะ ใครมองหา Vios ราคาเบาผ่อน สี่พัน กว่านะคะ จัดฟรีดาวน์ จัดในราคาซื้อสดก็โคตรคุ้มนะคะ ราคาเริ่มต้น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ลงจอดเมื่อเช้านะคะ เข้ามาจอดประมาณ เจ็ดโมงกว่านะคะ ตอน เจ็ดโมงเช้าเนี่ยรถเข้ามาเติมสต็อก และเติมต่อเนื่องค่ะ ใกล้เทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่ที่เพชรยนต์ก็หยุดนะคะ หยุดทำการ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ใครสนใจนัดเข้ามาดูรถนะคะ โทรหาน้องปังปอนด์ได้ช่วงเวลานี้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อกันได้ตลอดค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม ทำนัดเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกท่านเบอร์นี้แอดไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในช่องคำอธิบายแล้วก็ช่องตรง description ให้นะคะ contact แล้วก็รายละเอียดตัวรถบางคันนะคะ สมมุติว่าในการกรณีที่ลูกค้าอยากจะปรึกษานะคะ เคสจัดไฟแนนซ์ซื้อสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถ โทรมานะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษารถทุกคันนะคะ บอกเลยว่าส่วนใหญ่รถที่คัดเข้ามาเป็นรถหน่วยงาน ใช้งานลำดับเจ้าของใช้งานลำดับเดียวนะคะ คันนี้นะคะติดจองแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนคันนี้นะคะ รอผลอ่าเคสนี้รู้สึกจะซื้อสดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เคสนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Camry ตัวเริ่มต้น สองจุดศูนย์ จี เข้ามาไม่ถึงครึ่งวันนะคะ ติดจองแล้วเรียบร้อย ตัวเริ่มต้นราคาดีสุดในสต็อก สองจุดศูนย์ จี โฉมปี สิบเจ็ด ค่ะ นานๆจะเข้ามานะ คันนี้นะคะ ไปพร้อมป้ายนี้เลยนะคะ ตรงนี้ปรับสภาพรอปล่อยแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยกริบ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่แค่แสนเจ็ดค่ะตัวปี สิบเจ็ด นะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน เลยนะ ได้รถ Toyota Camry รถหรูไปขับเลยนะคะ คันนี้ โอ้โห นี่ค่ะ บอดี้เป็นสีดำ Black Piano นะคะ คันนี้ โฉมปี สิบเจ็ด โอ้โห ราคาดีสุดๆนะคะ ติดจองไปอย่างรวดเร็วค่ะ คันนี้มาต่อค่ะ Corolla New Altis โฉมตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport กระจังหน้าเขาเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น จี อาร์ โฉม จี อาร์ นะคะ กระจังหน้าจะเป็น two-tone นะ เทาอ่อนๆหน่อย ตัดสลับกับบอดี้สีดำเงา แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี Projector ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะ คันนี้นะคะเดี๋ยวเช็คสต็อกให้ถ้าคาดว่าลงคลิปไปแล้วอาจจะติดจองเลยทันทีนะคะตัวล้อแม็กนี่ค่ะเป็น silver นะคะ two-tone สลับดำดิสเบรกติดมาให้ครบตัวยางได้ปีใหม่คันนี้รู้สึกจะเป็นโฉมปีใหม่เลยนะได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลค่ะราคาขายอยู่แค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทด้ามจับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะด้านบนรอบกระจกจะเป็นดีไซน์โครเมียมกระจกบานข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ครบเลยนะคะบอดี้งานกริบมากนะคะ เส้นสายลายคมตัวรถยังสวยกริบแบบนี้เลยนะคะมีสภาพแรกหลักเข้าแล้วก็คันนี้รู้สึกจะสปานะคะเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมขายเลยภายในนะคะจะเป็นรุ่นโฉมปี ยี่สิบ ขึ้นไปได้เบาะหนังสีดำแต่งดำหมดเลยภายในนะต่อภาษีพรบให้ครบนะคะทุกคันเราจะติดสติกเกอร์ ก่อนส่งมอบให้แบบนี้เลยค่ะดูแลให้ครบจบเลยที่นี่นะคะทั้งตัวโอนเล่มเล่มทะเบียนเดิมเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเล่มทุกคันเนี่ยซื้อเข้ามาเป็นซื้อสดนะคะแล้วก็เล่มทะเบียนเป็นชื่อเพชรยนต์แล้วเรียบร้อยทุกคันนะคะเล่มอยู่กับเราแล้วค่ะไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเดานะว่าเล่มอยู่ไหนหรือต่อภาษีครบไม่ครบอะไรยังไงนะอันนี้ไม่ได้ขาดภาษีต่อทุกปีต่อเนื่องแล้วเราต่อให้จนถึงปีหกเก้าทุกคันเลยโคตรคุ้มนะคันนี้นะคะนิสสันอเมร่าเข้ามาใหม่ค่ะสภาพเดิมสวยเลยนะคะตัว Sportech ราคาดีมีติดกล้องถอยมาให้แล้วนะคะเซ็นเซอร์ช่วยจอดมีนะคะแล้วก็คิ้วกันสาดนะคะคันนี้ด้ามจับมือเปิดเป็นโครเมียมบอดี้เป็นสีขาวนะคะค่าตัวน้องเบาๆใครหารุ่นรอง อย่างแบนรองนะคะรุ่นนี้ได้ในส่วนของไฟหน้า Halogen Reflector ดวงโคมไฟใหญ่ๆเลยนะคะถือว่าใส่กิ๊กรอทำความสะอาดป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะไฟตัดหมอกมีให้ครบเลย ตัวล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะไม่มีการเปลี่ยนนะคะดิสเบรกติดให้ครบแล้วตัวยางใหม่ค่ะ นี่เลยนะคะโอ้โห นี่นะคะเดี๋ยวรอล้างสปาก่อนส่งมอบให้อีกรอบหนึ่งมีผลตรวจรถให้แล้วเรียบร้อย Inspected โดยบริษัทชิคโดยบริษัทในเครือของเยอรมนีนะคะตัวนี้เป็นนิสสันอเมร่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะได้ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด นะคะวิ่งใช้งานแค่ ห้าหมื่นแปดพัน โลค่ะราคา หายจากป้ายแดงไป คันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณเกือบ เกือบเจ็ดนะคะเกือบเจ็ดแสนนะคะคันนี้ราคาหายไปเยอะมากได้ในส่วนของรุ่นนี้ปีสิบแปดนะนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะก็เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ รุ่นนี้เป็นราคาที่แบบว่าตกหายจากป้ายแดงไปเยอะและคุ้มนะคะตัวนี้นะคะมีในส่วนของรุ่นย่อยแค่สองรุ่นนะคะนี่โคมไฟหน้ากระจังหน้าของเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะโลโก้ ของนิสสันนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะคะเลขป้ายทะเบียนนี้ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะคะก็ได้ป้ายนี้ไปเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะสภาพเดิมสวยเดี๋ยวล้างสปาให้รอบนี้เดินให้สองรอบแล้วใครสนใจอยู่นะคะ เลขไมล์ห้าหมื่นแบรนด์รองของเราคัดเข้ามาแต่เลขไมล์หลักหมื่นต้นๆนะคะแล้วก็ไมล์เนี่ย ไม่เกินห้า ห้าหมื่นโลนะวิ่งใช้งานน้อยมากๆแต่ราคาตกหายไปแบบโอ้โหเยอะอะนะคะคุ้มราคาตกหายนี่เกินสามแสนนะคะเลขไมล์แค่ห้าหมื่นโลคิดดูนะ ว่าได้รถคุณภาพแล้ววิ่งใช้งานยาวๆแน่นอนค่ะรถทุกคันไม่ต้องซ่อมจุกจิกนะของเราปรับสภาพเตรียมก่อนปล่อยส่งมอบค่ะเราดูแลนะคะในส่วนของตรวจสอบน้ำมันเครื่องยนต์ของเหลวนะคะแบตเตอรี่ตัวยางตรวจสอบสภาพยางนะคะโดยรวมตรงไหนเสื่อมตรงไหนชำรุดนะคะตัวฟิล์มรอบกระจกเนี่ยติดฟิล์มให้ใหม่ครบเลยนี่คือการปรับสภาพเตรียมก่อนส่งมอบให้มาดูในส่วนของ Honda นะคะแบรนด์เจ้าตลาดนะคะคันนี้เพิ่งลงจอดเลยนะ Honda รุ่นนี้ เอช อาร์ วี นะคะตัว อี แอล ได้โฉมปี ยี่สิบ นะคะเพิ่งเข้ามาจอดเลยทั้งสีดำและสีขาวปี ยี่สิบ ทั้งคู่นะคะเมื่อเช้าเพิ่งลงคลิปไปให้เป็นคลิปช็อตสั้นนะคะใครติดตามจากช่อง YouTube ดูคลิปสั้นได้เลยนะคะทั้งสีขาวนะคะป้ายทะเบียนรู้สึก รู้สึกยังอ่าเดี๋ยวมีกรอบป้ายของเพชรยนต์ให้แต่เลขนี้แหละนะคะไม่เปลี่ยนละ ไฟหน้านะคะเป็นเก้าดวงเรียงสวยเป็น แอล อี ดี เรียงสวยเก้าดวงนะคะ ดีไซน์สวยๆด้วยกระจังหน้าโครเมียมใหญ่นะคะตามสไตล์เอกลักษณ์รุ่นของ Honda เขานะคะแล้วก็กระจังหน้าค่ะเป็นดำเงาเลยนะคะมีไฟตัดหมอกให้ครบนะ นะคะบอดี้เสือสวยมากงานกริบไม่ต้องเคาะไม่ต้องเก็บงานโคตรสวยเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวรอล้างสปาสภาพแรกรับเข้าเลยยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยนะสองคันนี้เข้ามาจอดนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอดี้เป็นขาวมุกค่ะแสงตกกระทบแล้วสวยจัดเลยนะคะคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงเนี่ย ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งนะคะคุ้มแน่นอนนะคะหายไป เกือบครึ่งล้านนะคะคุ้มแน่นอนรุ่นนี้นะคะแล้วก็มี Honda Lane Watch อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อภาษีให้ถึงสิงหาปีหกเก้าไม่มีขาดนะคะต่อเนื่องนะคะรถหน่วยงานลำดับเดียวใช้งานจริงแค่ลำดับเดียวด้ามจับมือเปิดประตูคู่หน้าเป็นโครเมียมนะคะและก็กระจกบานข้างพับปรับไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวแม็กค่ะโรงงานเดิมทั้งสี่เส้นเป็นรูปลายดอกไม้เอกลักษณ์เฉพาะ เอช อาร์ วี นะคะ แล้วก็ดิสเบรกติดมาให้ครบตัวยางเป็นรู้สึกคันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนยางมาเป็นปียี่สิบสามนะคะนี่ยางปียี่สิบสามสัปดาห์ที่สี่เก้า นะคะไม่มีรอยขูดฟุตบาทงานกริบมากอันนี้แรกรับเข้ายังไม่ได้เก็บงานนะ ให้ดูแบบแรกรับเข้าแบบเรียวๆเลยค่ะให้ดูเลยนะว่าไม่มีต้องเคาะนะคะไม่มีรอยบุบรอยชนรอยลักยิ้มค่ะ งานนะคะเส้นสายลายคมตัวรถคือกริบมากนะคะอันนี้คือแรกรับเข้าจริงแท้แน่นอนค่ะเพิ่งลงจอดนะคะบอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้ทำ ล้างสปาอะไรด้วยนะคะฝุ่นก็มีบางบางจุดนะคะเราก็ต้องเก็บงานดูดฝุ่นสปาให้ลูกค้าอีกทีนะบอดี้ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ i v TECH นะคะ ทั้งทนทานขึ้นชื่อในเรื่องของหนึ่งเลยทนนะคะ ดูแลง่าย และก็ ขับนุ่มสนุก วิ่งเหมาะกับรถห้าที่นั่งนะคะ ไปกับครอบครัวที่ทั้ง นะคะ วิ่งทางไกลหรือในตัวเมืองก็สบายตัวนะคะ เพราะว่าด้วยเกียร์นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ขับขี่แบบนุ่มสนุกเก็บเสียงดีค่ะ Honda ทุกรุ่นทำมาให้เก็บเสียงดี แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารจะเงียบ อ่ะมีอีกออปชันหนึ่งให้เลือกนะคะ กับรุ่นเดียวกันและได้สีดำไปค่ะ สีดำนะคะ ปี ยี่สิบ เหมือนกันเป็น Honda เอช อาร์ วี นะคะ ตัวรุ่น อี แอล นะ นะคะ Honda เอช อาร์ วี นะคะ ตัว รุ่น อี แอล นะคะ ก็เป็นตัวรองท็อปที่ดีไซน์มาสวยๆแบบนี้นะคะโฉมปีก่อน จะรู้สึกจะปีก่อน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ก็ถือว่าเป็นท็อปสุดในโฉมปีนี้แล้วไม่มีตัว อาร์ เอส นะคะ ยังไม่ได้ผลิตลาย อาร์ เอส เข้ามา ถือว่าเขาท็อปสุดในรุ่นปีนี้แล้วนะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ ราคาขายอยู่ที่ครึ่งล้านเหมือนกันนะคะ ห้าแสน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ป้ายสคบยังไม่ตั้ง ปอนจำ rate ราคาอยู่ประมาณนี้ ห้าแสนหก ห้าแสนเจ็ด ประมาณนี้นะคะ คันนี้เข้ามานะคะ สวยๆเลย ออปชั่นครบๆเหมือนกันค่ะ นี่แต่ตัว แต่ตัวล้อค่ะนี่ แม็กแบบ silver สลับดำ ดิสเบรกติดมาให้ครบนะคะ ลายสวยๆ ยางโยโกฮาม่า นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวยาง คันนี้ได้ปีอะไรนะ ก้มดูให้นะคะ รู้สึกจะ อ่ะ เป็นปีโรงงานเดิมนะคะ ปียี่สิบสอง สัปดาห์ที่สามห้า ถูกเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งรอบ นะคะ งานมีอันเนี้ยแลกรับเข้าเลยนะคะ มีรอย ขูดต้องเก็บงาน defect นะคะ ซึ่งตรงนี้การันตีโครงสร้างที่รับเข้ามาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและน้ำท่วม อันนี้ให้เห็นแบบเรียวๆ เดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้สีผิวลอกนิดหน่อยนะคะ ไม่กระทบโครงสร้างหลัก แล้วก็การันตีสีเดิมโรงงานรอบคันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้คือสภาพแรกรับเข้าที่เห็นนะคะ ให้ดูแบบว่าเรียวๆ ถามว่าของเราการันตีอะไรบ้าง สามสิบ วัน warranty มีประกันให้นะคะ ประกันในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ ระบบไฟฟ้า ระบบแอร์นะคะ ระบบตัวแบตเตอรี่อ่ะสำหรับด้ามจับมือเปิดนะคะ มี smart keyless ไม่งอกุญแจให้โครเมียมมาคู่หน้า กระจกบานข้างพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ body ก็ไม่มีรอยบุบนะ ดูให้แล้วไม่มีบุบนะคะ ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเก็บงานนะคะ ตัวนี้มีเก็บงานสีที่ ลอกนะคะ คู่ตรงฝั่งขวาที่ที่ปอนถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะคะ รอบๆคันไม่มีจุดอื่นนะคะ ต้องเก็บเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะกริบเหมือนกันนะคะ ได้ในราคาที่ตกขายจากป้ายแดงครึ่งล้านก็ถือว่าคุ้มในออปชันที่รถ เอส ยู วี นะคะ ถ้าเทียบกับความปลอดภัยคือ Airbag ภายใน แปด ใบให้มานะคะ ตัวเบาะได้เบาะหนังทั้งห้าตำแหน่งที่นั่งนะคะรถหน่วยงานใช้จริงลำดับเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเกียร์นะคะ ขับนุ่มสนุกนะคะ เกียร์เป็น ซี วี ที มาให้แล้วนะคะ เครื่องยนต์ก็อึดถึกทนของ i v TECH นี่ค่ะ อ๋อ คันนี้ลืมบอกไป เป็นรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปดีไซน์ล้อเขาจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ เป็นตัวท็อปนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทมาสอบถามหรือโทร อ่ะ โทรดีกว่า เพราะว่าเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ถ้าโทรแล้วบางทีเนี่ย จังหวะที่หลับแล้วนะคะ แค่จังหวะหลับนะคะ กับจังหวะที่ ติดถ่ายคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปอนก็จะพยายามรับให้ตลอดนะคะ ไม่มีไม่รับเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะคะ ปรึกษากันก่อนได้ก่อนออกรถทั้งคันหนึ่งนะคะ ให้ปอนดูแลตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ส่งมอบให้สภาพกริบเลยนะคะ เราขายความจริงใจเน้นขายกับรถยนต์คุณภาพดี แน่นอนค่ะว่าเพชรยนต์เราก่อนส่งมอบปรับสภาพดูแลเตรียมรถให้ ให้ลูกค้าวิ่งใช้งานได้ยาวๆไม่ต้องซ่อมจุกจิกนะคะอ่ะมาจบคันนี้กับคลิปนี้ค่ะ ใครมองหากระบะนะคะบอดี้อ่ะเป็นสีเทาของเดิมโรงงานระบุว่าเป็นเทาคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลในราคาขายแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ใครดูคลิปนี้ซื้อสดจบได้ในราคานี้เลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันห้า นะคะ พนักงานด้านหลังนะคะมีการออกกำลังกายนะคะเตะบอลกันนะสนุกสนานนะคะ เราก็รีวิวไปค่ะ ข้างในนะคะเป็นดีไซน์ของเบาะผ้าเกียร์แมนนวลเกียร์แมนนวลนะนะคะ ใครมองหากระบะที่งบอยู่หลักแสนต้นจัดคันนี้ได้เลยมีคันเดียวแล้วนะคะ ไม่มีตัวเลือกอื่นค่ะติดจองไว้แน่นอนคาดว่าน้องจะไปเร็วเพราะน้องเพิ่งลงจอดงานยังไม่ได้ปรับสภาพ ก็อย่างนี้เลยค่ะ งานเคาะงานบุบไม่มีนะ ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเก็บนะ นี่ค่ะ ราคาย้ำอีกที หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน จบได้เลยเกียร์แมนนวลปี สองพันห้า นะคะ Isuzu D-Max ใครสนใจยกหูโทรหาน้องปอนค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ จบคลิปนี้กันไป ปอนจะมารีวิวคันไหนให้เพิ่มเติมนะคะ ด้านหลังติดจองไปแล้วค่ะ อยากจะถ่ายให้ดูแว็บเดียวนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ Toyota Fortuner ค่ะ เป็นรุ่นของ สองจุดสี่ นะคะ รุ่นนี้ขับ ขับสอง รู้สึกจะขับสองนะคะ เป็นตัว อ่า ตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาอยู่เลทแค่ เจ็ดแสนนะคะ เจ็ด รู้สึกจะ เจ็ดแสน เจ็ด อ่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ ราคาดีพิเศษเลย ได้โฉมปี สิบแปด นะคะ นี่ตัวขับสองนะคะ ติดจองไปแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยอะ ใครสนใจ Fortuner ตอนนี้น้องแทบไม่เหลือสต็อกแล้วค่ะ นะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันติดจองเกือบจะหมดแล้ว แล้วตัวท็อปไปแล้วด้วยนะคะ และเมื่อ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 ตอนเย็นนะ Fortuner เข้ามาใหม่ แต่ยังไม่เอารถมาจอดในลานของเรานะ นะคะ Fortuner ตัวขับสี่มานะคะ เป็น Legender ตัวท็อป บอดี้ขาวหลังคาดำ ใครสนใจนะคะ รีบโทรก่อนเลยนะคะ ราคายังไม่ออกเดี๋ยวสอบถามราคาให้ทันที ถ้าลูกค้าสนใจ Legender ตัวท็อปเข้ามาแล้วนะคะ หลังคาดำโทรหาปังปอนได้เลยเป็นตัวขับสี่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เฮ้ยเอามาจะลืมถ่ายนะคะ คันนี้ค่ะ ใครมองหารถเก๋ง เอาติดนะคะที่ เป็นโฉมปี สิบสาม นะคะ ลูกค้าได้คันนี้ในราคาขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ เดี๋ยวเดินรอบคันให้ ใครมองหาเก๋งเล็กอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ สภาพตามการใช้งานนะคะ ส่งมอบก็มีการเก็บงานสีมาเดิมๆนะคะ โรงงานทั้งหมด การันตีรถที่คัดเข้ามาจะเป็นรถเทิร์นนะคะ ก็คันนี้รถเทิร์นไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมสีเดิมโรงงานค่ะ ไม่ได้ทำนะคะ ตรงนี้มีเก็บงานดีเฟกต์สีบางจุดไปแล้วนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำการันตีตรงนี้ให้นะคะ รถคันนี้นะคะ ก็พร้อมส่งมอบในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลย ใครสนใจนะคะ รีบโทรหาเลยนะคะ คันนี้น่าจะไปไวแน่นอนนะคะ ราคา หนึ่งแสน มีทอนค่ะ ถ้าสนใจนะรีบโทรนะคะ นี่ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เปิดดูแล้วนะคะ สภาพเดิมสวยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ต่อภาษีพรบให้ครบจบเลยนะคะ ถึงกรกฎาคมปี หกเก้า แล้วเรียบร้อยค่ะอ่ะ ขอจบลากันไปก่อนนะคะในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ